สวัสดีครับ ทิดผันออนทัวร์วันนี้เราจะพาไปเลาะ กลางหมู่บ้านครับผมไม่ได้ ไม่ได้มากับมาเยี่ยมบ้านนานครับผมเราก็จะพากันไปเลาะดูว่าบรรยากาศภายในหมู่บ้านเป็นยังไงครับผม ไปคอยติดตามชมดูครับผมเราจะไปเรื่อยๆครับผมไป เรียกดวงแล้วมั้ย
ขายดอกเอาวาง
ฮะ
ผมท่านได้ขายผมต้องเอาเอามาวาง
เออ
ผมท่านได้ขายดอก
เอาลูกน้องขายแล้วเขาบอกลูกน้อง
เออลูกค้าทำสวยอ่ะ ทำแบบนี้ดี มันจะได้ดึงลูกค้าได้ จริงๆอ่ะลูกค้าต้องต้องทำเพิงไว้ถึงข้างหน้านี่ <laughs> โหดีจัง <laughs> ดี แต่ว่า วันนี้มองแล้วก็สวยนะ
เอาเร็ว
ไปก็เป็นไปไปเบิกเอาที่เก่าแหละ
เอาเร็วเลย เอาเร็วแล้วเอออยากให้เงิน
อย่างวะ
วันนี้ทิดผันออนทัวร์จะพาไปเที่ยวครับผมจะพาไปเลาะทุ่งนา รอครับ เอามาไปหมดเลย เอามา
ของหลายค่ะ <laughs> ฮอดแล้วก็ตึกเขา มีแต่กระติกงามๆได้นี่ เอาบอก
เอาเนี่ย
เอาปิดเลย
น้องไม่ต้องปิด
ก็ไม่อยาก
ก็
มันจอดได้คือมันมีแต่
กินตรงนี้น่ะ แม่ปั้นแม่กินแล้ว
แยก
ก็เหมือนหน่อยเมื่อไรก็
ประกาศ
บอกก็เล่าเอาเห็นแล้ว นั่นเอาเมื่อนั้น
ประกาศ อันนี้สามพัน อันนี้ได้ถึงมันไม่ได้แล้วไม่ใช่ เออนั่นแหละหนู
สิโอนเงินให้เรายัง
ก็ประกาศโอนแล้วประกาศประกาศโอนเท่านั้นแน่ ขนาดฉันว่าอันนี้ไปบอกน้องลุงว่า ให้น้องลุงศึกษาให้แน่เด้อผักเลี้ยงดาเนี่ย มันบ่แม่นอันนี้ของโครงการหลวงเด้ของในหลวงเนี่ยโครงการหลวงเด้อประกันของหมอเด้เนี่ย อันประกันที่ของโครงการ
ครับผม อันนี้ก็ร้านพี่ชายครับผมเราก็ ประมาณนี้ครับผม ก็พออยู่ได้ครับผมคึกคักคึกคักอยู่
ความบำรุงของความรัก
สูบน้ำออกน้ำเยอะ น้ำมันไหล ครับเราจะพาไปชม วิวครับผม เราจะพาไปชมทุ่งนา ร้านนี้เขาเปิดแล้วเนี่ย ฮะ แม่เขาไม่สบายแล้วเขาเข้าโรงพยาบาล ถ้าของเรามันน้อยไงมันก็เลยดูขนาดนี้ละ ออกไหม
ฮะ
มาใส่หมวกไหม ไม่เอาไข่ไก่ไหม
ที่ไหนอ่ะ
ก็เนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวพ่อพาไป
เอาพ่อฝากฝากคณะ
อ่า
เอามีอะไรก็ฝากแล้ว
เอาไข่เป็ดไข่เป็ดก็มีแล้วเอาคนคนฝาก
แล้วเรา เอ๊ะ
เอาก็ฝากฝากพวก พวกไอออนพวกเออมันมันเป็น เริ่มเราก็ไม่ขายแล้ว นี่เขาขายน้ำมันใช่ไหม ป้อมไปไหนวะ ที่แกมา มาได้บัวเลย แกไปบ้านแม่แกมั้ง ที่หลังบ้านนั่นแหละ
เออนั่นบ้านเรา
เนี่ย
เออตรงไหนอ่ะ
นั่นไงนั่นไงเสาไฟฟ้านั่นไง โอ้ อะไร อ่ะ ไม่ได้สบายดี มือแรงมือแรง โอเค ไปดูไหม ไปดูไหม
ไปดู ก็ไปดูไม่ใช่เหรอ
เออไปดู ที่ไม่เท ความไม่เท พาไป นี่ไง จำไม่ได้เลยเขาเขาพี่เขายังจำไม่ได้เลย นี่ผม โอ้เราจะ เสียวะ ซื้ออะไร ซื้ออะไรไหม
เออใช่ไหม
ไปดูกันเอาซื้อน้ำมาแล้ว ไปอันนี้ก็สูบครับ วิว นี่น้ำกินปะ ไม่ได้ขายปะ ว่าเอาสลาผมกันเลย มามาแวะซื้อน้ำสิครับ เจมาเสียง
ร้านตัดผ้าอยู่หม้องใดเนาะร้านตัดผ้ามีร้านตัดผ้าบ่
ฮะ ร้านตัดผ้าดิ
อือ
จากเดินเดินแบบนี้ต้องถามเขา
เออ
จะมาเสียง
โอ้ยเดี๋ยวบางคน สิมา
เจ้าหูจักคอยบ่ผู้ใด
ฮะ
ผู้ใด
รู้จักอยู่ลูกแม่ยายลิ้นลูกพ่อยายลิ้นลูกแม่ยายเงินแม่นบ่
แม่น
เออ อันเดียวก็จำได้อยู่นะ
อันนี้ลูก ใช่วัดดีเพิ่นเนี่ยสิ
เออ เออสวัสดีจ้ะมาจะใส่หลานตัวใส่
มา มาแตะบ้านพุ่นละ
เออ
ฮะเล่นซื่อ
เออ สิมาหยิบผ้าซั่นเด้
บ่
เออเพราะว่ามีร้าน
ไปถามให้เบิ่งผมก็บ่ฮู้คือกัน
เพราะว่ามีร้านอยู่แถวนี้มันมีบ่
แม่นบ่ถามให้มึงเนี่ยเนี่ย
ไปใส่บ่ล่ะแม่ค่ะ
คือน่ะแม่ค้าจัง ไม่ถามให้เบิ่ง แม่ค้าทำไมแม่ค้า แม่ค้าเพิ่นมาถามหาร้านเย็บผ้ามีบ่
ร้านเย็บผ้าที่ไหนค่ะ
ฮะ
ร้านเย็บผ้าที่ไหนค่ะ
ก็ร้าน
มีบ่แถวเนี่ยเขาคือว่ามีร้านอัน
จะไม่เห็น
ตัดเย็บสินเย็บหยังอยู่มีบ่
หุ่นสุดท้ายบ้านลงทงหุ่น
ท้ายบ้านทงน้ำค่ะ
เขามาหาซื้อน้ำกิน
โอ้ร้านเขาอันนั่นน่ะ ร้านเขาหยังก็
เอ็มเอ้ยเอ็มร้อยเอ็มร้อยจะขวดนะ
เอ็มร้อยเอาสีไปที่ของ
เอาสิบบาท เตรียม มา น้ำขวดนึง ขายดีปะ ฮะ ดูบ้านน้องแว้งเนี่ยแต่บ่เคยเห็นใครหรอก เคยเห็นใครปะ ฮะ
เนี่ย เบิ่งอันนี้เด้อ
อันนี้ยังวะ
อันนี้ก็งามเด้
อันนี้ยังวะ มันยังขี้ไต้ดิ
พ่ออันที่ห้างร้องมันแบบนี้มันบ่งามมันต้องเป็นแบบนี้
เออนั่นแหละอันนี้มันอาจจะแพงมั้ง
เห็นไหม บ่อันนี้อันนี้อันนี้นี่นี่ร้อยเดียว
มันอาจมันอาจแพงนั่นแหละมันแพง อันนี้เตา
อันนี้อันนี้เป็นไม้ไผ่
เอ๊ะเตาอันนี้ก็แพง เตานี่ขายร้อยสามสิบคนนี้เลย
อันนี้ก็มีอันอีหยังก็
เอ๊ะเตานี่ขายร้อยสามสิบนะบอกแม่ว่าเขาจะรับขายจากบัตร
ขายเท่าไหร่ละ
อันนี้ยี่สิบอันนี้สิบห้า
ไปแล้ว
ไป
บ้านหญิงลีวันนั้น
โหเลือดวะ ทำไมไปแวะผ่านบ้านโพทนดีกว่า เอ้ยลืมเอาเงินมาว่ะ เงินอยู่ในกระเป๋าเสื้อนั่น
มาเอามาแล้วนะ
เอาละ สวนข้าวสาร
ไม่รักหรอ
ไม่ใช่ที่คนที่บ้านคนเนี้ย ตรงที่ที่สวนหลวงพ่อ ที่ว่าที่แก
อ๋อคนเรา
ชื่อเฟส อ่าที่
ไปไหน
สวนไอ้เฟสไอ้สวนตะแกงามอะไรอย่างเงี้ย ที่เป็นที่หลวงพ่อ วัดวัด อ๋อที่เราทำตรงตลาด พายุหรือเปล่าเนี่ย พายุหรือเปล่าพายุหรือเปล่า ไม่ใช่
อันนี้เหรอที่เขาทำขายแล้วเขาไปขาย
ในบ้านหนองแวง อ่าที่บ้านหนองแวง เออที่บ้านที่สวนหนองแวงเนี่ย โอ้โหคน นั่งเข้าไปแล้วขี้เกียจนั่งเนาะ
เออ
ที่ขี้เกียจนะ อ่านี่คือทำ ไปละ ขี้เกียจเข้าไป นานเกิน ขี้เกียจนั่ง ไปเลาะดูเฉยๆหรอก
อยู่กับแม่ค่ะ
เออแล้วก็
น้อง
ที่ของใครมาแล้ว ที่เมาส์บ้างตรงนี้
อะไรนะอันนี้เหรอ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่ปลูกต้นไม้เยอะ
แล้วตรงนี้ของนะ
หอยเมาเมาปลูกต้น ฟังหัวแต่ให้พี่โต
อ่ะอ่ะอ่ะ
มันหัวอยู่เลย
อันนี้ต้องหูอยู่กันนะ
เออ
อยู่สิ
เป็นยัง
ที่ไหนแล้ว พี่เมา
เออ
พี่เมาสวัสดีค่ะ
สบายแท้
มากัน
เออ
ที่น้ำสบายแท้ลมเย็น
นี่หัวใช่ไหมนี่หัว ต้องไปไหนแบบกิจการน่ะ
เพราะ มาเปิดตอนอันหนูสิมาสองมือ นอกนั้นก็ปิด
ด้านด้านปิดด้านด้านประตูเป่าให้
บ่ให้เปิดดอก
บ่ให้บ่ให้รับเปิดหรอกรับนั่นเดี๋ยวไปซื้อมานี่แหละสองคนนี่แหละ
ให้แล้วนั่นพ่อได้แก้เหงาไป
เอาให้รถเป่า
อยู่อยู่ไม่คือลูกลูกสาว
ก็ เออกระดังเบิ้งกันลาก็ท่าน
หนัก
ให้ลูก
แล้วพอหูยุบคุณพี่เมายุบพี่สิ
นั่นก็ให้
กำลังใจคนไม่กำลังใจ
ก็บ่ได้ห่วงน้ำเล้าขายดอกก็ว่ามันบ่จะบ่ขายก็ส่งเงินให้ใส่อยู่
ขายของตู้ไหนใจ
เออก็ส่งให้เดือนละสี่พันทุกเดือนนั่นล่ะ
ไปไป
อืมใส่ไปใส่
ไปกระเป๋าไปงั้น
งานก็เขียนแต่ขวางมันมันบ่ขายกับนู่นเขียนแต่ขวางสะดวก
ไอ้เราเอ้าหายต้องคนมาเป่า
เออ
ต้องมาเป็นมู
จะไปพูดว่าจะขายของ
แต่ยังอันนี้หอมยังที่
ว่า
บอกคือหอดเฮียนนั่นล่ะ
มีความเนี้ยพุ่นลาแต่ว่าจะแม่จะนอนเฮียน
ไปอยู่บ้านลูกเหงากับคือหอดบ้าน
ไปยุ่งพูดกันนอนเล่นซื้อแล้ววานน่ะนะยุ่งพี่กัน กันเลย ไปดอกไปรอก่อน
มันรู้แล้ว มันรู้แล้ว
มาลองฟังกันดิ
ไม่ได้หรอก
แม่
สวัสดีค่ะ
จ้าป้า ป้าตุ๋ม ที่ไหนอยู่พี่ดมยาเจสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
โทษนะ จำหลานมาได้ มาแบบนี้ พี่ดมไปไหน
สวัสดีจ้า
เลยให้จังลูก
จ้าสวัสดีจ้า
จ้าป้าเป็นคนขายที่แล้วเป็นเจ้าของแผงอะไรเนี่ยนี่
อ่า โอ้เราไปไม่ได้หรอกก็เมื่อรถ
คือเราต้องหลาย ต้องวางด่านเนาะ
เฮ้ยพี่แบบ เป็นกับเป็นแหละแม่มึงน่ะกูรัก
อืม
ตาย
เป็นจุงแนว
เป็นทุกแนว
อืม
วันนี้เขาทวงว่าอีหยังแม่บุ๊บอ่ะเนี่ย
เอา
อันนี้ก็ท้องเห็นอะไร
เนาะ
เออให้หน่อย พี่ต่อย แต่พ่อจะเบรกหนูจน
แฮวเลย
พี่ต่อยแต่พ่อจะเบรกจนหัวถิ่น
หามาเมื่อคืนนี่
สวัสดีค่ะ
เอาขึ้น มาจะมาเรียนไหน
ฮะ
มาเที่ยวมาเรียนอยู่สิ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่
ยามย้ายบ่
อ๋อ
ยามย้ายบ่
มาบุญกฐินมายามย้ายเหรอ
มันจะเห็นไหม แม่ยามย้าย
ล้างไปมือน่ะไหมค่ะ
ล้างแล้วล้างแล้วล้างเรียบร้อยสะอาด
เดี๋ยว เออ
แหมมาถามคุณภาพ
อืม
<laughs>
ใส่ถุงมือมันพัฒนา
เจ้อืม
อ่า
อ๋อไปตอยขายไก่
ขายไก่
ทำเลดีนะเนี่ยตรงเนี้ย
นี่ค่ะปิ้งไก่
ไก่
ขายดิบขายดีเนี่ย
ขนมหวานจ้ะ
รักกะทิ
อ๋อ
เออ
รักปลา
ขนมจีน เออมีขนมจีนด้วย
กินปะกินกินปะ
เออนี่เลยขนมจีนเอาไปส
เอาเจ๊นะกินกินกินเลย
ิ อ่ะขนมจีนจ้า
อ่ะ เอาชุดหนึ่ง
กินใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ ไอแม่เรากินไปแล้ว
โอ้แม่เรากินไม่ได้หรอกไม่ไปซื้อหรอกไม่ต้องซื้อหรอก
ของหวานไม่แม่
หนูต้มปลาเด้อใจอ่ะ
แม่ยาบาทเนี่ยคุณ
ใส่แกงนะ
มาแล้วเสียบ
พี่ต้อยเด็กกินนาทีนะ
ไหนกินตรงนี้เหรอ กินไหน
ใส่ถุงเนี่ยอันนี้จ้ะ
เดี๋ยวฉันกินไหน
ไปกินค่ะ อ๋อ
ผู้คนสีสานมากิน
จ้า
ไม่เอาไป นอก
ถ้าเราทอดเอาอีกหน่อยหน่อยหน่อย
จ้ะ มาสองคนมาหมด
มาสองคนนี่แหละ
มาหมดป่ะเนี่ย
หนูมาอันวัดนะเยอะกิน
อ่าถั่วดำถั่วดำถั่วดำ
ถั่วดำ
มักล้างวัดนะ
ข้าวเหนียวถั่วดำ
ถั่วดำถั่วดำข้าวเหนียวถั่วดำ
มันล้างวัดสองหม่องเนาะ
เฮ้ยสาคูถั่วดำไม่ใช่ข้าวเหนียว
ภาษาคุณถั่วดำเจอ
เลยเลยหาแม่เอารถนะ
ใช่ เออ
เอารถที่พ่อเขายกสมบัติให้
เจ๊
รถอันนั้นนะที่
ทิดผันออนทัวร์ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรใหม่ๆมานำเสนอก็คอยติดตามชมดูผมวันนี้ทิดผันออนทัวร์สวัสดีครับผม